ภาวคำภาวนาว่าพุทโธ หรือธัมโม หรือสังโฆ ประจำใจของตน เรียกว่านั่งภาวนาสงบใจ ใจของเราจะมีความสงบเย็น โดยอาศัยธรรมเป็นเครื่องกล่อมใจ ใจจะมีความสงบเยือกเย็นภายในตัวของเราเอง ถ้าไม่ได้ภาวนาเลยนั้น ใจใครก็ตาม จะหาความสงบร่มเย็น หาที่ หลบซ่อนผ่อนคลายไม่ได้เลยนะ จะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา เพราะความทุกข์นั้นอยู่กับหัวใจของเราที่ไม่มี ยารักษาคือน้ำดับไฟที่กิเลสมันเผาผลาญหัวใจ